อนุญาตให้ตนเอง โลภโกรธหลง กลัวออกมาเลย ถาม ถ้าโกรธแล้วเบรกไม่อยู่จะทำอย่างไรดีคะ ตอบ พลังโลภโกรธหลง กลัว ส่วนมากเขาคือพลังงานกรรมเก่าที่ตกค้าง อย่าโกรธนะเธอ เดี๋ยวรูปลักษณ์ผู้บำเพ็ญจะดูไม่ดี ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ เราก็ยิ่งอึดอัดเหมือนโดนกดข่ม เพราะโลภโกรธหลง กลัว เขาคือพลังงาน จึงต้องการคลายตัวออก หากไปกดทับขวางทาง เราเองนั่นล่ะจะยิ่งอึดอัด สุขภาพกายใจก็จะเสียสมดุล ก่อเกิดเป็นโรคภัยได้ แล้วควรทำอย่างไรดี ก็อนุญาตให้เขาออกมาเลย เพียงไม่ต้องไปกระแทกใครก็ได้นี่ หรือแค้นใครแล้ว ต้องไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนเพื่อความสะใจด้วยกระนั้นหรือ นั่นเป็นปุถุชน ผู้ที่ไม่ได้สนใจเรื่องจิตเขาจะทำอย่างนั้น แต่เราผู้ที่อยู่ในสายจิตวิญญาณ เจตนาลึกๆของเรา ก็อยากยกระดับจิตตัวเองไม่ใช่หรือ นั่นอาจโกรธใส่กระจกก็ได้นี่ เผื่อได้เห็นยักษ์ในตัวเอง คงสะดุ้งหยุดได้เหมือนกันนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า สำคัญคือ เมื่ออารมณ์ปะทุออกมาแล้ว ให้ใช้สติเฝ้าดู อย่าได้ไปปรุงต่อ ก็จะไม่เกิดกรรมใหม่ ให้มาวนเวียนต่อไปอีกเลย เมื่อล้างพลังงานเก่าแบบนี้บ่อยๆ เส้นทางแห่งกรรมเก่าที่ตกค้าง ก็จะค่อยๆ จาง และเบาบางลงไปเองเช่นนี้สักวัน ก็จะจบภพ จบชาติ จบกิจ เกมโอเวอร์ อิสระเอย โดยนพอัศวะ อ่านโดย One Freedom Life ขอบคุณค่ะ